ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ นะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วเนาะเพราะน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วแหละนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ๆโอ้ยติดอ่าง เพราะว่านะครับ ฟอร์มผมอ่ะมันตก ฟอร์มผมตกนะครับ ผมเพิ่งมา คืนฟอร์มเมื่อวันสองวันนี้แหละนะครับ นะตอนนี้ผมหาแผนที่เล่นลงตัวได้แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นะบอกเลยว่าใครที่เจอผมต่อไปเนี่ย <laughs> ว่าไม่อยากขี้โม้ว่ะอ่ะ นะครับ ก็คือตอนเนี้ยผมหาแผนหลักของผมเจอแล้วนะเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ตอนนี้ผมหาแผนหลักของผมเจอแล้วนะ แผนหลังสามนี่แหละนะครับ ก็ เมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้เล่นกับ ขอเรียกว่า FC แล้วกันเนาะนะครับนะ ครับ ผมเล่นกับ FC ไปเมื่อกี้นะก็ ฝีมือผมก็ยังโหดเหมือนเดิมนะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ ผมก็ชนะเขานั่นแหละนะครับนะจริง ๆ แล้วเขาจะเดิมพันนะ แต่ผมไม่เอานะครับนะ ผมชนะเขาแต่ผมไม่เอานะครับ เพราะว่า เล่นเล่นกันสนุกสนุกอ่ะแบบว่าไม่อยากเอาเงินแฟนคลับอะไรอย่างนี้นะมันดูไม่ดีนะสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าเป็นรายการแบบทางการหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเอานะครับนะ อันนี้แบบ เราเล่นสนุกสนานกันเฉยๆนะก็เลยไม่ได้จริงจังที่จะเอาเงินกันนะครับผม นะครับ ที่ผมหายไปเมื่อ หลายวันเนี่ยนะครับ ก็คือ จริงๆแล้วผมอัดคลิปไว้3คลิปนะ แต่ผมไม่ลงคลิป เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ฟอร์มผมมันตกตกหนักมาก ผมอยู่ tier 1ใช่ไหมผมตกไปอยู่ tier 4นะครับ แล้วตอนนี้ผมกลับมาอยู่ tier 1ใหม่แล้วแหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเล่นไปอ่ะ มันแพ้ไง แพ้แบบน่าเกลียดชิบหายเลย3-0 4-0 5-0อย่างเงี้ย ถ้าผมลงคลิปไปอ่ะ เออ <laughs> มันเขินอ่ะ เออ ประมาณนั้นแหละ ผมเขินไง ผมก็เลยไม่อยากลงนะ ลงเฉพาะคลิปที่ตัวเองชนะก็พอแล้ว <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมขี้โม้อะไรต่อดีวะลืมแล้ว นั่นแหละเออคนที่เล่นกับผมเมื่อกี้นะเขาก็ จะส่งลิงก์เสื้อให้ผมมั้งนะครับ เป็นลิงก์เสื้อบาร์เซโลนาย้อนยุคนะครับนะก็สวยดีนะครับ ก็ จริงๆอ่ะผมก็ชอบเสื้อบาร์ซ่านะ ที่ผมตัดสินใจเลือกเสื้อบาร์ซ่าเนี่ยก็เพราะว่าผมชอบสไตล์ต่อบอลนะครับพี่เพื่อนๆ <laughs> พี่ๆอ่ะนะครับ ผมชอบสไตล์ต่อบอลของบาร์ซ่านะ เวลาที่ผมแบบ ฟอร์มตกหรืออะไรก็ตามนะ หรือว่าก่อนแข่งนัดสำคัญอย่างเงี้ย ผมชอบเข้าไปในบ้านแดงนะครับ ไปดูการต่อบอลของบาร์ซ่านะครับ ดูแบบ ให้เรามีแรง ให้เรามีแรงบันดาลใจนะครับ ในการเล่นต่อบอลนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของผมเล็กๆน้อยๆนะครับนะ นะครับ ก็อีกเรื่องนึงขอพูดถึงเรื่อง การต่อบอลนะครับ การต่อบอลเนี่ยผมพยายามทำคลิปมาหลายคลิปมากแล้วแหละ เกี่ยวกับการหมุนอนาล็อกส่งบอลนะครับ การหมุนอนาล็อกส่งบอลเนี่ยผมทำไปหลายคลิปมาก นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยลองไปฝึกเล่นดูนะครับนะ ผมทำคลิปอธิบายไปแล้วแหละนะครับ ลองเลื่อนหาดูเด้อ นะครับ คือแบบว่าการหมุนอนาล็อกจ่ายบอลเนี่ยคือมันดีมากๆเลยนะ มันจ่ายบอลแบบเหนือชั้นขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อบอล one-two หรือว่าการจ่ายบอลทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ย ผมมีตัวอย่างให้ดูนะ แต่ว่ามันจะเสียเวลาหาไหมล่ะ มันจะเสียเวลาหาไหมเอาลองดูอันนี้ก่อน โอ้ยอันนี้ยิงฟรีคิกว่ะ สักครู่นะ ขอเปิดสัก 2-3 คลิปแล้วกัน ไม่รู้ว่าอันไหนบ้าง ช่องแวบ อ่ะขอดูอีกคลิปนึงแล้วกันอ่ะ จำไม่ได้แล้วว่าอันไหนนะเนี่ยอันนี้ก็ได้ แป๊บนึงนะ อ่ะ สังเกตดูนะผมหมุนอนาล็อกนะเนี่ยมันจะจ่ายทะลุช่องมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองใหม่ เนี่ยเห็นไหม บางคนที่ยังไม่เคยหมุนอนาล็อกนะเห็นการจ่ายบอลแบบเนี้ยเดี๋ยวก็หาว่า มันก็จ่ายปกตินี่แบบนี้ใครๆก็ทำได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะทำได้แต่ว่ามันไม่ได้ทำได้ตลอดไง ถ้าหมุนอนาล็อกอ่ะมันจะจ่ายบอลเหนือชั้นแบบเนี้ย อันนี้มันอยู่ขวามือเนาะผมจ่ายบอลแบบ จังหวะนี้ผมจ่ายบอลแบบ ไหนว่าแบบทวนเข็มนาฬิกานะอันนี้คือผมทวนเข็มนาฬิกานะ หมุนอนาล็อกทวนเข็มนาฬิกา ขอดูอีกสักคลิปหนึ่ง เอาคลิปเมื่อกี้นี่หว่า อย่าบอกนะว่าคลิปเดิม ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ มันมีหลายคลิปอยู่ นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ ไม่เกี่ยวอ่ะนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากให้ผมบอกเทคนิคการจ่ายบอลด้วยการหมุนอนาล็อกหรือว่า เทคนิคอะไรต่างๆนั่นแหละลองคอมเมนต์มานะเพื่อนๆนะครับผมจะได้มาแนะนำนะ ผมอ่ะ อยากจะแนะนำเทคนิคเพื่อนๆทุกอย่างนะแต่ว่าบางอย่างผมก็ขอเก็บไว้เป็นของตัวเองหน่อยนะถ้าผมบอกไปหมดอ่ะมันทำให้ผมแย่เข้าใจไหม อย่างเช่นเมื่อครั้งที่แล้วอ่ะ ผมได้แนะนำเกี่ยวกับแผนการเล่นไปใช่ไหมว่าผมเล่นแผนอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะครับ สังเกตดูนะ เนี่ยอันนี้แผน 4-3-3 ใช่ไหมอันเนี้ยคือแผนหลอกนะครับแผนหลอกของผมนะใครที่เล่นกับผมอ่ะจะรู้ดีนะว่าเวลาเข้าเกมไปปุ๊บผมจะกด stop ทันที ผมกด stop เพื่อที่จะเปลี่ยนแผนนะครับผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมเล่นแผนอะไรนะครับเพราะว่าผม ไอแผนล่าสุดที่ผมเลือกเล่นเนี่ย ก็บอกใบ้ให้แล้วกันผมเล่นแผนหลัง3นะครับ นะผมเพิ่งค้นพบเมื่อวานนะครับผมเพิ่งค้นพบเมื่อวานว่าแผนนี้มันเล่นดีนี่หว่านะครับ ผมก็เลยไม่อยากบอกว่าผมเล่นแผนอะไรนะเพราะว่าผมเคยบอกไปหลายรอบแล้วอ่ะแล้วผมก็รู้สึกนะครับอันนี้คือผมรู้สึกไปเองนะ ผมรู้สึกว่า มีคนเล่นแผนที่ผมเล่นเยอะขึ้น นะครับ มีคนเล่นแผนที่ผมเล่นเยอะขึ้นทั้งๆที่เมื่อก่อนอ่ะ แผน อ่ะบอกเดี๋ยวบอกใบให้ก็ได้เอ้ยไม่ใช่ เมื่อก่อนเล่นแผนนี้นะครับเมื่อก่อนผมเล่นแผนนี้นะครับ เมื่อก่อนอ่ะผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครเล่นแผนนี้สักเท่าไหร่นะ อันนี้คือผมคิดไปเองนะถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับแผนเนี่ยผมว่าคนไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะครับแล้วพอผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับแผนนี้ แนะนำไปนะว่าแผนนี้มันเล่นดีมากๆเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าหลังๆอ่ะมันมีคนเล่นแผนนี้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ผมคิดไปเองนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แผนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแล้วนะผมไปเล่นแผนอื่นแล้วนะครับ แต่ผมไม่บอกนะครับเพราะว่าพอผมบอกทีไรอ่ะคนก็จะตามไปเล่นพอตามไปเล่นแล้วผมก็แก้ทางไม่ได้ทีเนี้ยก็หัวร้อนอีกนะครับ <laughs> นะก็เลยขออุบอิบไว้แล้วกันนะ ไอเทคนิคต่างๆผมก็ยอมรับตรงๆนะว่าผมบอกเพื่อนๆไม่หมดนะครับบอกเฉพาะที่แบบ ที่มันมีประโยชน์กับเพื่อนๆอ่ะแต่ว่าถ้ามันแบบ ถ้าผมบอกในสิ่งที่ เพื่อนๆเอามาใช้กับผม <laughs> ผมก็เลยไม่อยากจะบอกแล้วนะอ่ะ นะครับขี้โม้อะไรต่อดีวะ เดี๋ยวเล่นออนไลน์ให้ดูสักเกมนึงแล้วกัน อย่าบอกนะว่าแพ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูสักเกมนะพี่ๆ แพ้ชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มา เพื่อนๆสังเกตดูนะเวลาผมเล่นอ่ะผมจะหมุนอนาล็อกตลอดนะ เวลาจ่ายบอลต่อบอลอ้าวผมปรับแผนนี้เฉยเลยลืม
Managers are testing themselves.
จริงๆผมต้องเอา4-3-3แล้วเนี่ย
It's a 3-5-2 formation.
โอ้โหงานเข้าแล้ว
They're hoping to control the game
ขอ stop คลิปแป๊บนึง
by occupying.
อ่ะมาละ เมื่อกี้ผม stop คลิปไปนะเพราะว่าผมเปลี่ยนแผนหลักของผมลงแล้วนะผมก็เลยไม่อยากให้ใครเห็นแผนหลักของผมนะก็เลยหยุด stop ไปเมื่อกี้นะ อ่ะ เริ่มได้
Harry Kane.
แป๊บนึงขอตั้งใจต่อบอลก่อนนะ เนี่ยอันเนี้ย
Good defending.
กระโดดโหม่งเมื่อกี้ก็เป็น เทคนิคเหมือนกันนะ
Wonderful. He can't miss.
ไปเกือบ
Oh, it's an opening here. Van Dijk with a tackle.
เนี่ยผมจะหมุนอนาล็อกตลอดนะ ฟึบ ปุ้ม
He got that all wrong.
ชวบ แป๊บหนึ่งนะมันยังไม่เปลี่ยนแผนให้ผมเลย
This is Haaland.
เรียบร้อยเลยจ้า
It home.
ขี้โม้ไปซะเยอะเลย
The deadlock's broken. How will the other team respond?
เรียบร้อย เลยจ้า
Well, let's see that one again.
ดูภาพช้าด้วย ว้าว มากระตุ้นให้หัวร้อน โอ้โห ผมต้องโดนยิงก่อนตลอดเลยนะ ผมถึงเครื่องจะ ร้อน
Knocked it long.
โอ้โห หลังแน่นจังวะ โอ้ย มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ
Great dribbling. He stopped the shot.
มุมไม่มีว่ะ เอาไม้ เอาไม้
Oh, this is crisp passing. And he's won it back for his team.
ขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะเพื่อนๆ
Good interception.
เฮ้ย ทำไมหลังมันแน่นจังวะ
He got that pass all wrong.
มันเล่นแผน อะไรวะ ผมลืมดู
That's not like him at all.
เล่นแผนหลังสามแน่เลย
Great understanding between this team. The defender regains possession, and now they're going to try and break.
ถ้าแพ้นี่อาย เขาอีกนะเนี่ย เฮ้ย จ่ายบอลผิด
Lionel Messi.
ไปดิ ครับ
And they could be in trouble here.
ยิงไปก่อนครับเรียบร้อย
They strike back and a level.
ครับ นี่ มาแล้ว มาแล้ว บอกแล้วอย่าให้เครื่องร้อน
A chance to have a better look here.
ขี้โม้ซะเยอะเลย <laughs> ถ้าแพ้นี่อายตายเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ดูภาพช้าขอดูมั่ง ป้าม เฮ้ย ทำไมฮาแลนด์มันใส่รองเท้าสีนี้วะ มา ตอนนี้เดินหน้าเต็มระบบนะ ครับ
This is Haaland.
มันมีรายละเอียดเยอะนะเพื่อนๆ
Valverde tackles.
เนี่ยผมหมุนอนาล็อกตลอดเลยนะเนี่ย
They're so comfortable in possession.
ไอ้ยะ โป้ง
Wins the ball.
ฟึบ ไม่มีมุม
Oh, well intercepted.
ไม่มีมุม ไม่มีมุม คิดอะไรไม่ออกคืนหลังไปก่อน
And it's back to the keeper.
ชึบ ปุ่ม
Players going.
โอ้ย เวลาช่วยไว้ เวลาเราจะกระโดดมงนะ เพื่อนๆ เวลาเราจะกระโดดมงสกัดอะให้หมุนอนาล็อกแล้วก็กดตัว B นะ อันนี้คือ เป็นเทคนิคนะ เผื่อใครยังไม่รู้ เพื่อนๆจะชิงมงได้ตลอดเลยนะ ลูกมงกลางอากาศอะเวลาเราสกัดบอลอะไรเงี้ย ให้หมุนอนาล็อกแล้วก็กดด้วยตัว B นะ เต็มหลอด ก็ได้
So level at half time and we're underway again. Who's going to take the initiative?
เนี่ยอันนี้ผมก็หมุนอนาล็อกป๊อป
He misjudged the pass.
ใช่ไหมครับ
And he's played it long.
เนี่ยดูนะ ปุ๊บ เห็นไหม ผมจะกระโดดชิงหม่งได้ตลอดเลยนะ หมุนอนาล็อกแล้วก็กดตัว B ส่งนะครับ
Poor pass.
เดี๋ยวดูลูกกลางอากาศนะ เผื่อมันโยนมาอีกรอบนึง
Lovely passing here.
เฮ้ยขอขึ้นนำได้ไหมขอ
He's speeding ahead.
ขึ้นนำได้ไหม ขอตั้งใจเล่นก่อนนะกลัวแพ้ไม่ใช่หรอก อุ้ย
This game could go either way, but there's still chances to take the lead.
โอ้โห เกือบ
Haaland shoots. It's a tactical change here then.
ชึบ แรงไปเปล่า หมุนอนาล็อกปุ๊บ กดตัว B เต็มหลอด
He rose up to win the ball.
ปุ๊บ กดตั้งรับ
He's read that one absolutely perfectly.
แป๊บนึงคืนหลังก่อน มันแน่นเกิน ฟึบ ปุ่ม
Passing has been so accurate.
ปุ่ม นี่เห็นไหมผมหมุนอนาล็อกแล้วเนี่ย
Strong tackle.
หมุนอนาล็อกทีนึงเห็นไหมนี่จ่ายบอลมาแล้ว
It's opened up.
โอ้โหไม่ เข้ากว่าจะง้างตีนยิงได้
Terrific stop by Courtois.
เห็นไหมเมื่อกี้เพื่อนๆผมหมุนอนาล็อกส่งนะมันจะส่งแบบโค้งๆอ่ะผมเคยอธิบายไปแล้ว ไม่รู้มีใครดูเปล่า เมื่อกี้ผมจ่ายบอลนะ มันจะโค้งๆแบบ อธิบายไม่ถูกกันเว้ย
It's going to be a double substitution today.
นี่เทคนิคลูกเตะมุมก็มีนะครับ เดี๋ยวมาบอกทีหลังแล้วกัน ปึ๊บ
Oh, that's a really dangerous cross. So close, it's hit the bar.
โอ้ย โอ้ย
What an unbelievable goal.
นี่ เทคนิคลูกเตะ มุม
Great finish there. It's a hard skill to master.
หลายคน งงก็ดิมันเทคนิคตรงไหน
To pull off a fine volley like that, you're always going to be troubling the goalkeeper.
มันมี เทคนิค มันมีเทคนิค โป้ง โป้ง โอ้โห จริงๆมันต้องเข้าแล้วนะ ตอนผมซ้อมอ่ะ ลูกเนี่ยเข้า อ้าว ดูภาพช้าจัดให้นะจ๊ะ บอกแล้วอย่าให้เครื่องร้อน
This is Haaland.
บอกแล้วอย่าให้เครื่องร้อน
Well, the goal now will change the game.
งานเข้าแล้ว
There's still time to salvage it.
ขอตั้งบอลก่อน ฟุบ หมุนอนาล็อก ฟุบ ฟุบ
Valverde with the ball.
โป้ง เห็นไหม หมุนอนาล็อก ลก ล็อกหลบ ลก ล็อกหลบ โป้ง
It's Ronaldo! And he shoots!
แม่
Gets the shot in!
จริงๆเลยเชียว มา ลูกเตะมุมลูกที่สอง
Let's see what comes of this then.
ต้องเอาเท้าซ้ายอะดิ ต้องเอาเท้าซ้ายอะดิ
Maybe this taker can do something different.
นี
He's done it!
่เป็นไง เป็นไง
He scored right at the end. Their opponents can't come back from this.
เทคนิคลูกเตะมุม เป็นไง
You've got to admire skill like that.
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเทคนิคลูกเตะมุมเมื่อกี้นะ
What a fantastic volley finish.
น่าจะเป็นจังหวะนี้ ดูนะครับ ปุ๊บ เทคนิคลูกเตะมุมเนี่ย อันนี้หมุนอนาล็อกกดตัว B แล้วก็กด A นะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เปิดบอลมาอย่างนี้นะ แล้วก็หมุนอนาล็อกกดตัว B ปุ๊บ แล้วมันก็จะหม่งชงแล้วเรากด A ปั๊บ เนี่ย อันนี้คือลูกซ้อมของผมเลยนะ อันนี้คือเทคนิคใหม่ของผมนะ เอ้า ผมเผลอบอกไปอีกแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนแรกว่าจะไม่บอกนะเนี่ยเทคนิคนี้ ใช้ดีจริงๆนะครับ เทคนิคนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ ขอขี้โม้เพียงเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์มาเด้อ นะครับ ไปแล้ว